ออกมานี่เลยนะป้านี่ป้าแอบเอาทุเรียนขึ้นลงมาได้ไง
ขึ้นไม่ได้เหรอ
ฉันให้ป้าไปก่อนฉันไม่ได้แล้ว
อย่าทิ้งป้าไว้แบบนี้นะ
พูดไม่รู้เรื่องนะใช่ไหม มาจากไหนคะเนี่ยป้า
มาจากจันทร์จ้ะจะมาเยี่ยมลูกสาวที่กรุงเทพอ่ะ
อ๋อ แล้วนี่ป้าจะให้ผมมาส่งที่ไหนครับ
อู่แท็กซี่จ้ะ
ทางเดียวกันเลยป้า ลูกสาวป้าทำงานที่นั่นเหรอครับ
ใช่จ้ะ
พอดีเลย ผมกำลังจะเอารถไปคืนพอดีเลยครับ เฮ้ย
โอ้ย
ขอโทษนะครับป้า พอดีมอเตอร์ไซค์ปาดหน้ารถนะครับ
จ้ะจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย ป้า นี่มันกลิ่นทุเรียนนี่ครับ ออกมานี่เลยนะป้า
ขอโทษจ้า สงสัยเมื่อกี้ตอนรถเบรกอะทุเรียนมันเลยตกแตกกลิ่นมันก็เลยออก
นี่ป้าแอบเอาทุเรียนขึ้นลงมาได้ไง
อ้าวขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ฉันไม่ชอบมันเหม็น
ก็ป้าไม่เห็นเองเอาป้ายติดว่าห้ามเอาทุเรียนขึ้นรถแท็กซี่ป้าก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไร
แท็กซี่คันอื่นมาได้ แต่คันฉันไม่ได้ ฉันเกลียดทุเรียนเข้าใจไหม
พ่อหนุ่มอย่าทิ้งป้าไว้แบบนี้เลยนะป้ากลัว
ป้าเรียกคันอื่นไปแล้วกัน ฉันให้ป้าไปก่อนฉันไม่ได้แล้ว
พ่อหนุ่มแล้วนี่มันทางเปลี่ยวอ่ะป้าจะไปต่อยังไง
นั่นมันก็เรื่องของป้า ไม่ใช่เรื่องของฉัน
นะพ่อหนุ่มให้ป้าไปด้วยนะ
อย่าเอาทุเรียนมาใกล้ฉันนะฉันเหม็น
พ่อหนุ่มอย่าทิ้งป้าไว้แบบนี้นะป้ากลัว
ปล่อย
ไม่ จนกว่าพ่อหนุ่มจะให้ป้าขึ้นรถไปด้วยป้ากลัว
ฉันบอกให้ปล่อย
พ่อหนุ่มป้าขอร้องละ
พูดไม่รู้เรื่องนักใช่ไหม
ทุเรียนฉัน พ่อหนุ่มทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยฉันอุตส่าห์จะเอาทุเรียนไปฝากลูกสาวฉัน
นั่นมันก็เรื่องของลูกสาวป้า หลบไป เกะกะ
พ่อหนุ่ม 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 แล้วนี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย
ทำไมยังไม่มาอีกอะ
คุณบิว พอดีเลยครับผมเอารถมาคืนพอดี
อ๋อ งั้นเข้าไปลงชื่อข้างในได้เลย
ครับ ว่าแต่คุณบิวมายืนทำอะไรตรงนี้ครับ
อ๋อ พอดีว่าฉันมารอแม่น่ะ แม่ฉันมาเยี่ยม
แม่เหรอครับ
ใช่ แม่ฉันอะมาจากจันทร์นะ แล้วก็เอาทุเรียนมาฝากฉันด้วย แต่ ทำไมยังไม่มาก็ไม่รู้อะ
จากจัน เอาทุเรียนมาด้วย
หวังว่าจะไม่ใช่ป้าคนที่เราปล่อยลงข้างทางนะ
มีอะไรหรือเปล่า
เปล่าครับงั้น ผมไปเซ็นชื่อข้างในก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ทำไม ตัวนายมีกลิ่นทุเรียนด้วยอะ
คุณมิวได้กลิ่นด้วยเหรอครับ
ได้สิ ทุเรียนเนี่ยของโปรดฉันเลยนะ ฉันดมแค่นิดเดียวเนี่ยก็รู้แล้วว่าพันธุ์อะไร กลิ่นเนี้ยเนี่ยมาจาก จันทบุรีนั่นแหละ
นี่คุณวิวรู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ ว่าแต่ นายไม่ชอบกินทุเรียนไม่ใช่หรอ ทำไมตัวนายถึงได้มีกลิ่นทุเรียนอะ
เออ คือว่า ผมไปส่งลูกค้าที่ตลาดมานะครับ กลิ่นก็คงติดมาด้วยครับ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
หนูหนูหนู
โอ๊ย ป้า นี่ป้ามาจากไหนเนี่ย แล้วทำไมมายืนที่เปลี่ยวๆตากแดดอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็แท็กซี่อะสิมันไล่ป้าลงจากรถ
เอ้า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะป้า
ก็นั่นน่ะสิ มันคงเหม็นทุเรียนมั้งมันเลยไล่ป้าลงข้างทางให้ป้าหารถไปเอง
เฮ้ย คนเราสมัยนี้นะป้าเนาะ ใจดำจัง
หนูมาก็ดีแล้วป้ารบกวนหน่อยนะไปส่งป้าที่อู่แท็กซี่ได้ไหม แถวเนี้ยไม่มีรถผ่านมาเลยเดี๋ยวป้าจ่ายค่าไปส่งให้
ป้า หนูไม่คิดตังค์ป้าหรอก เดี๋ยวหนูไปส่งป้าเอง ขึ้นมาเลยจ้ะ
ขอบใจนะ
จ้ะ ไปแล้วนะ
จ้ะ ตรงนี้เลยจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะหนู
จ้ะ ป้า ถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ หนูบอกให้แม่มาแท็กซี่ไม่ใช่หรอ แล้วทำไมแม่นั่งมอไซค์มาล่ะ
ก็ไอ้แท็กซี่ที่แม่เรียกนะสิมันไม่ชอบทุเรียนมันก็เลยทิ้งแม่ไว้กลางทาง
ฮะ
แถมทุเรียนที่แม่มาฝากเองอ่ะ มันเอาไปฟางทิ้งมิหนำซ้ำมันยังเอารถมาเหยียบอีก
โหยมันทำเกินไปหรือเปล่าแม่
แม่ก็ว่างั้นแหละไม่รู้จิตใจมันทำด้วยอะไรมันถึงกล้าปล่อยคนแก่ไว้ข้างทางแบบนั้นน่ะ
ดีนะเนี่ยที่แม่ไม่เป็นอะไรอ่ะนี่อย่าให้หนูรู้นะว่าไอ้แท็กซี่คันนั้นอ่ะเป็นแท็กซี่ของอู่หนูอ่ะหนูไล่มันออกแน่แม่
เอ๊ะ
อะไรเหรอแม่
นางบิว นี่เลยไอ้คันนี้แหละที่มันทิ้งแม่ไว้กลางทาง
อะไรนะแม่จริงเหรอแม่
นางบิว นี่แหละ คันนี้แหละสีนี้ทะเบียนนี้เลย
แม่แน่ใจนะ
แน่ใจสินั่นไงข้างรถมันยังมีทุเรียนติดอยู่เลย
ใช่คนนี้หรือเปล่าแม่
ใช่ ไอ้คนนี้แหละแม่จำหน้ามันได้
ป้า นี่ป้ามาได้ไงเนี่ย
ข้าเหาะมามั้ง
ติ๊กเกอร์ นี่นายทิ้งแม่ฉันลงกลางทางงั้นเหรอ
แม่ นี่ ป้าคนนี้เป็นแม่คุณบิวเหรอครับ
เออ ลูกข้าเป็นเจ้าของอู่แท็กซี่นี่
สวยแล้วกู ป้าครับ ผมขอโทษนะครับคือว่าผมไม่รู้ว่าป้าเป็นแม่ของเจ้านายผมอะขอโทษนะครับป้า
ที่อย่างนี้มาขอโทษ เวลาทิ้งคนแก่ไว้กลางทางเปลี่ยวๆไม่เห็นสงสารข้าเลย
ติ๊กเกอร์ ต่อให้ลูกค้าไม่ใช่แม่ฉันแต่เป็นคนอื่นเนี่ย นายก็ไม่มีสิทธิ์ทำเกินกว่าเหตุที่ทิ้งลูกค้าไว้กลางทางแบบนี้ แถมยังทำลายทรัพย์สินของลูกค้าอีกแบบนี้มันเสียมาถึงอู่ฉัน
ผมขอโทษครับคุณบิวคือว่า ผมไม่ชอบกินทุเรียนนะครับ
ติ๊กเกอร์นายทำงานบริการนะนายจะเลือกที่รักมักที่ชังแบบนี้มันไม่ได้ แล้วอีกอย่างอ่ะมันมีทางออกที่ดีกว่านี้ ที่นายไม่ต้องทิ้งลูกค้าไว้กลางทางอ่ะ
ผมขอโทษครับคุณบิว ผมผิดไปแล้วครับ ป้า ผมขอโทษนะครับ ป้าอย่าเอาผิดผมเลยนะครับป้า
หืม
ติ๊กเกอร์ ฉันก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้หรอกนะ แต่วันนี้ นายทำเกินไปมาก ฉันว่านายไปหางานที่อื่นทำเถอะ
คุณบิว คุณบิว ผม โอ้ย ไม่น่าเลยเรา